เราทำสมาธิกัน เพื่อจะละกิเลส เพื่อจะมันเกิดความรู้ให้เกิดความเห็นเพื่อจะละขันธ์ห้านี้ มีสองอย่างนี่ บางทีก็เรียกสมถะแบ่งกันนะ สองกับวิปัสสนา ก็เลยมาทำกันเนี่ยมันยุ่งมากที่สุด ตามความรู้สึกอย่างนี้ อืม อย่างผู้ที่นั่งสมาธิ ก็สรรเสริญในสมาธิ นั่งสมาธิเพื่อให้จิตสงบก็เพื่อให้มันรู้อันนั้น บางคนก็เห็นว่า ฉันไม่ต้องนั่งสมาธิหรอก ฉันว่าภาชนะใบนั้นมันต้องแตกเป็นเบื้องหน้าเท่านี้จะไม่ได้หรือ เออ นี่ ไม่ต้องว่านั่งหลับตาว่าภาชนะอันนี้มันต้องแตกข้างหน้า ไม่ต้องแตกข้างหน้ามันจะต้องแตกข้างหน้า ฉันไม่ต้องนั่งขนาดนั้น ฉันรู้แล้วว่าภาชนะอันนี้ ข้างหน้ามันต้องแตก ไอ้ความแตกของภาชนะอันนี้ เป็นเบื้องหน้าจะต้องเป็นอย่างนี้ อืม อันนี้ฉันจะไปไม่ได้หรอก สมาธิฉันไม่เป็นละแต่ว่าฉันรู้ภาชนะใบนี้ว่ามันเป็นอย่างนั้น เมื่อรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วฉันก็รักษามันไว้ อืม กลัวมันจะแตกไหมกลัวเหมือนกัน กลัวมันจะไม่ได้ใช้รักษาไว้ถ้าถึงการมันแตกจริงๆฉันก็ไม่มีอะไร เพราะฉันเห็นว่าภาชนะใบนี้มันแตกอยู่แล้วหรือมันจะมีความแตกเป็นเบื้องหน้าอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาอย่างนี้ ทุกฉันก็ไม่มีแล้วเพราะฉันเห็นอย่างนั้นอันนี้ฉันปฏิบัติจะไม่ถูกต้องหรืออย่างนี้นี่ ไม่ต้องนั่งสมาธิให้มันมากจนเกินไป เพราะฉันเห็นอันนั้นท่านนั่งสมาธิก็เพื่อจะเห็นอันนั้นเท่านั้นแหละ อันนี้ฉันก็ไปเห็นอันนั้นแล้วว่าเมื่ออันนั้นมันเป็นอย่างนั้นทุกฉันก็ไม่เกิดขึ้นมาแล้วเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้น อืม ไอ้คนนั่งสมาธิเห็น ไอ้ภาชนะเช่นนี้ว่ามันจะเป็นไปอย่างนั้นในเบื้องหน้า ไอ้ภาชนะอันนี้ก็เป็นไปอย่างนั้นไอ้คุณก็ไม่มีทุกข์เพราะคุณนั่งสมาธิ อบรมจิตใจเห็นแล้วอย่างนั้นคุณก็ไม่มีทุกข์ อืมเพราะคุณนั่งสมาธิ อบรมจิตให้เห็นอย่างนั้น ฉันไม่ได้นั่งสมาธิ แต่ฉันมีความมั่นใจว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งทั้งหลายนั้นเป็นไปตามสภาวะของมันฉันก็ไม่มีอะไรเพราะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้ว อันนี้มันเป็นปัญหาของนักปฏิบัติของเรานี่ บางทีก็ทำสมาธิ สารพัดอย่าง เรื่องเจติอาจารย์ที่ทำกันอย่างเราได้ยินมานั่น วุ่นกันไปหมดอ่ะ ไอ้ความเป็นจริงก็เรื่องให้ไปเห็นอันนั้นตามความเป็นจริงเท่านั้นแหละ เออเกิด ไม่สงสัยอะไรเท่านั้น ฉะนั้นอาตมาจึงเห็นว่า เมื่อหากว่าเรารู้จักอย่างนี้ทำจิตของเราอยู่ใต้บังคับบัญชาของเราอย่างนี้ บังคับบัญชาอะไร บังคับบัญชาอะไร บังคับบัญชาของเรื่องเรื่องที่ว่าอนิจจังที่ว่ามันไม่เที่ยง มันจะไปแง่ไหนมันก็ลงมารวมมาอยู่ตรงนี้ไม่ไปที่ไหนแล้วมันอยู่ตรงนี้ถ้าเห็นมันชัด เนี่ย เป็นเหตุให้เราปล่อยวาง ดังนั้นผู้ปฏิบัติแล้วก็ถ้าหากว่ามันถึงที่มันพอสมควรแล้วก็ปล่อยมันไม่ตามธรรมชาติมัน จะมีอะไรหรือไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็เฉยๆอยู่ ถ้ามีอะไรก็พิจารณามัน ถ้าไม่มีก็วางไว้ตามธรรมดามันธรรมชาติมันอยู่ไปตามธรรมดาเรานี่เอง ว่าอันนั้นเกิดขึ้นมามันทุกข์ไหม เออ อย่างนั้น มันยึดไหมยึดมั่นถือมั่นไหมอะไรไหม ไอ้เครื่องประคับประคองมันมีอยู่แล้ว ถ้าก็ไปถึงจุดอันเดียวกันนั้น เห็นว่ามันจะมีความสงบเรียบร้อยทุกคน เมื่อหากว่าเรามาทำภาวนากันเนี่ยวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนาธุระ สมถะธุระ มันก็มีเรื่องเท่านี้เอง สองอย่างนี้ก็เพื่อให้เห็นว่าอันนั้นว่ามันเป็นอย่างนั้น เท่านั้น แต่เรื่องภาวนาของพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธบริษัททุกวันนี้ มันถ้าว่าพูดตามลักษณะมันฟั่นเฟือกันจนเกินไป แต่ว่าสัจธรรมไม่ไม่ฟั่นเฟืออะไรกันมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น อาตมาจึงเห็นว่ามาค้นคว้าเบื้องต้นมันดีกว่าออกจากกำเนิดจิตของเรานี้ ดี ไม่มากไม่มาก เกิด แก่ เจ็บ ตาย ย่อๆซึ่งเป็นของจริงอยู่แล้วจะพูดไปที่ไหนมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ ให้มันเห็นชัดเข้าไปให้มันยอมรับนะ ถ้ามันยอมรับแล้วมันก็จะวางของมันนะ ลาภยศสรรเสริญสุขนินทาสารพัดอย่างมันก็จะวางเพราะมันยอมรับอยู่แล้ว อืม ถ้าว่าเรามาถึงที่สัจธรรมอันที่มันเป็นความจริงอย่างนี้นะ เราจะเป็นคนที่อยู่ง่าย กินง่าย นอนง่ายพูดง่ายทำง่ายอะไรง่ายๆไม่ได้เป็นของยากไม่ได้เป็นของลำบากประพฤติเบาดี สบาย อืม นี่คือที่คนภาวนา ที่มีความสงบแล้วมันจะต้อง ไปในทำนองอันนี้ ฉะนั้นการเราทำจิตทุกวันนี้ นะ ที่พระพุทธองค์ของเราท่านทำอยู่ หรือสาวกท่านทำอยู่ ที่ท่านสำเร็จไปแล้วก็ดี อย่างพระพุทธเจ้าของเราหรือสาวกของท่านก็ดี เมื่อท่านยังทรงพระชนม์อยู่นั้นแต่ท่านก็ต้องทำของท่าน เออ ทำของท่าน ประโยชน์เราก็หมดแล้วประโยชน์คนอื่นก็หมดแล้ว แต่ท่านก็ต้องทำประโยชน์ตน โดยปริยาย และก็สร้างประโยชน์คนอื่นโดยปริยายไม่ได้ขาดเลย ถึงท่านเสร็จแล้ว ท่านก็ยังทำอยู่ ยังเป็นอยู่ อาตมาว่าคงให้ถือเอาอย่างนั้นที่เราทำปฏิบัติกันอยู่นี้ เรียกว่าเรียกว่ามันไม่พอถ้าพูดเรียกว่ามันไม่พอ อืมมันเป็นสันดานอย่างนั้นเสีย อืมท่านไม่เคยทอดทิ้งความเพียรของท่าน จะเพียรไปอะไรเพียรเพราะเพียรนั่นเองเพราะมันเป็นอย่างนั้นก็ต้องเพียร เป็นลักษณะอันนั้นคือนิสัยของปราชญ์นิสัยของผู้ประพฤตินิสัยของผู้ปฏิบัติ จะเปรียบประหนึ่งว่าคนเศรษฐี กับคนจน เศรษฐีก็ยิ่งขยัน ยิ่งขยันกว่าคนจน ไอ้คนจนมันยิ่งไม่ขยันมันไม่เคยเป็นเศรษฐี นะ ไอ้เศรษฐีเคยรู้จักมาหลายๆอย่างก็ยิ่ง ขยัน ก็ยิ่งรอบคอบ กว่าคนจน มันเป็นไปอย่างนั้นฉะนั้นการที่พักผ่อน เรื่องการประพฤติปฏิบัติของเรานี้ มันก็พักผ่อนอยู่ในการปฏิบัติ ถ้าหากว่าเรา ถึงจุด แล้วก็รู้จุด แล้วก็เป็นจุดอันนั้นตามความเป็นจริงแล้ว เราจะเดินไปไม่ว่ามีทางอะไรจะเสียหาย เราจะนั่งอยู่ไม่มีทางอะไรจะเสียหาย จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนไม่มีอะไรจะเสียหาย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นเต็มอยู่มันถึงจุดมันแล้ว ที่เราวันนี้ไม่ได้นั่งสมาธิ ใจเขาก็สบายอยู่ก็เพราะมัน ในสมาธินั่นคือว่าไม่ใช่ว่ามันมันนั่งมันเป็นสมาธิ เอออย่างเดียวไม่ใช่อย่างยืนเดินนั่งนอนมันเป็นสมาธิของมันอยู่ได้ เออ ถ้าผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่การยืนเดินนั่งนอนแล้วมันเสมออยู่อย่างนั้น อืมมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา ในระยะนี้ฉันขาดสติไปแล้วฉันไม่ได้ทำความเพียรไม่มีอย่างนั้น ไอ้ความรู้สึกอย่างนั้นไม่มีไอ้ความคิดอย่างนั้นมันไม่มีในที่นั้น เรียกว่าสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่แล้วมันเต็มอยู่อย่างนั้น อืมไอ้ควรจะเป็นอย่างนั้น อืม ไม่ได้สงสัยอะไรอีกแล้ว เนี่ย ควรจะหยุดอยู่ตรงนั้นพิจารณาอยู่ตรงนั้น อืม เอ๊ะจะตรวจดูก็ได้สักกายทิฏฐิ อย่างนี้วิจิกิจฉา ศีลปตปรมาสเบื้องต้นอย่างนี้ออกจากนี้ทั้งนั้นแหละ มันจะรู้ไปตรงไหนก็ให้มันรู้ไปเถอะ จิตใจต้องออกจากอันนี้สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลปตปรมาสนี่เป็นเบื้องแรกจะต้องออกช่องนี้เลย สิ่งสามอย่างนี้มันเป็นอะไรที่เรามีอยู่นี้ เรารู้ในตัวเราไหมเราเห็นไหมว่าเป็นไหน อันนี้ใครจะไปรู้เรายิ่งกว่าเรารู้เราแล้วนี้ อืม สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลปตปรมาส ถ้าใครมาถืออยู่นี่ มาสงสัยอยู่นี่ มารูปคำอยู่นี่มันก็เป็นตัวเป็นตนอยู่นี่เองนะ ใครจะมารูปมาคำมันอยู่นี่ ใครจะมาสนใจในที่ถ้าหากว่าไม่ใช่ตัวตนแล้วมันก็ จะมีใครมาคำอยู่ตรงนี้ สิ่งทั้งหลายเนี่ยแต่มาเห็นว่ามันจะพร้อมกันละ อืม พอพอรู้จักสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ อืมมันจะจบในการประพฤติปฏิบัตินี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ต่อไปก็เป็นธรรมดา อยู่เหมือนพระพุทธเจ้าของเรานั้นอยู่เหมือนอริยเจ้าของเราท่านอยู่ อยู่ธรรมดาเหมือนปุถุชนเรานี่ ใช้คำพูดอย่างปุถุชนเหล่านี้ เป็นอยู่อันเดียวกันทั้งนั้นเพราะว่ามันไม่แปลกอะไรกันแล้ว อ่านะ อ่า ก็ใช่สมมติอยู่ตามธรรมดา ไม่มีอะไร อืม ไม่มีอะไร อืมเปลี่ยนแปลงส่วนสมมติอันนี้ เท่านั้น แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงที่ว่า ท่านไม่เก็บเอาทุกข์มาใส่ใจของท่าน คือท่านไม่มีทุกข์ นี่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อพ้นทุกข์ เพื่อดับทุกข์มันดับ นิพพานะก็แปลว่าดับ มันดับทุกข์ดับร้อน ดับสงสัยดับกังวลมันดับนะ เย็น ไม่ควรที่จะไปสงสัยมัน เรื่องการปฏิบัตินี้ อะไรที่จะมันสงสัยขึ้นมาก็อย่าสงสัยในสิ่งที่สงสัยนั้นย่ำมันเข้าไปตรงนั้น งัดมันเข้าไปตรงนั้น อืม ไอ้สิ่งที่เราประพฤติอยู่สิ่งที่เราปฏิบัติอยู่กับอารมณ์มันไกลกันมากที่สุดละ มันไกลกันมากที่สุดละ อย่างนี้ อันนี้พูดถึงที่ว่าจิตได้ประสบการประพฤติปฏิบัติมาแล้วว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น และการฝึกครั้งแรก ฝึกให้จิตสงบ อันนี้ลำบากอย่างไร ฝึกอย่าให้จิตสงบ ให้จิตสงบนี่ หากรรมฐานให้มาถูกจริตของเราเอง มันถึงความสงบง่ายอย่างนี้ ให้ความเป็นจริงนั่นท่านก็โยนให้เจ้าของนั่นเองพระพุทธเจ้าของเราให้ดูเจ้าของโยนให้เจ้าของ หา ถ้ามันร้อนมันก็เป็นโทสะ มันตึงไปซะ ถ้ามันเย็นเกินไปก็เป็นสุขซะ เป็นกามสุขานิโยโคไปซะ ถ้ามันร้อนก็เป็นอัตตะจิตมัฏฐานโยโคไปซะ ไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ให้มันเย็นไม่ให้มันร้อน ให้รู้จักการร้อนให้รู้จักการเย็น ให้รู้เรื่องทุกสิ่งสารพัดที่มันเกิดขึ้นมานั้น มันจะรวมเอาทุกข์มาใส่ตัวมันไหม มันยึดไหม อย่างที่ท่านว่าชาติทุกข์อย่างนี้ไม่ใช่ว่าเกิดชาตินี้เดี๋ยวตายไปเกิดชาติหน้าเกิดเป็นเป็นทุกข์ขึ้นมาอย่างนั้นอันนั้นมันไกลมากที่สุดเลย ไอ้ชาติทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้น่ะ อ่า อ่ามันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ที่ว่ามันมีภพอยู่ ไอ้ภพนั่นมันเป็นเหตุให้ชาติมันเกิด นี่ ภพนั่นคืออะไรทุกอย่าง อะไรที่ไปหมายมั่นมันจัดเป็นภพทั้งนั้นน่ะ ไอ้ของที่เราถือว่าเป็นเป็นเราเป็นเขาเป็นของของเราเนี่ยโดยที่ไม่แยบคายมันเป็นภพทั้งนั้น ไอ้สิ่งที่เรายึดว่าเป็นของของเรานั้นตลอดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าว่ามันเคลื่อนมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราสะดุ้ง สะดุ้งคือ เกิดดีหรือเกิดเสียขึ้นมาอย่างนี้ ไอ้ตัวที่มันเกิดขึ้นมาเกิดดีใจหรือเกิดเสียใจนั่นแหละคือชาติ คือชาติ เมื่อชาติเกิดขึ้นมาเกิดนำทุกข์เมื่อชาติทุกข์ ชราที่ทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์ อะไรเราอยู่ในภพไหมเรามีภพไหมเห็น เรามีภพไหม ดูนี่ก็ได้เรามีภพไหม เรารู้จักภพไหมรู้เท่าทันภพไหม อย่างต้นไม้ในวัดเรานี้แหละ อย่างเราเป็นสมมติว่าวัดเราเนี่ย ถ้าหากว่าไม่รู้ว่า วัดเราจริงๆนั่นน่ะ คนในวัดหรือสมภารวัดเนี่ย จะไปเป็นตัวหนอนอยู่ทุกต้นไม้ในวัดนี่ ไม่รู้ตัว ต้นไม้เพราะอะไร เพราะตัวหนอนเขาไปยึด คือตัวอุปทานไปยึด ไม้ต้นนี้ของฉันอยู่ในวัดฉันอยู่ในสวนของฉันอยู่ในบ้านของฉัน จะมีกี่พันต้นเป็นต้นก็เป็นหนอน กี่พันตัวในนั้น นั่นคือเป็นตัวภพ เมื่อถูกเขาตัดเขาสับอะไรเป็นต้นก็ถูกหนอนคือตัวเรา สะรุ่งขึ้นมาเลยเกิดเป็นชาติขึ้นมาเลยห่วง เป็นชาติทุกข์ชราติทุกข์เนี่ย อันนี้เราดูรอบเราดูอย่าง อันนี้สิ่งที่ไกลๆ สิ่งที่อยู่ในบ้านเราสวนเรามันไกลจากเราไป แล้วเราตรกมาที่ตัวที่เรานั่งอยู่นี่แหละ ที่ประกอบด้วยกันห้า ไอ้จำพวกดินจำพวกน้ำจำพวกไฟจำพวกลม ที่มีอยู่เนี่ยที่ถูกสมมติสังขารว่าเป็นเรา เห็นสังขารจริงไหมเห็นสมมติจริงไหม อืม ถ้าเห็นสมมติไม่จริงเห็นสังขารไม่จริงตัวนี้จะเป็นตัวภพ อืมมันจะดีใจว่า ขันธ์ห้านี่แหละมันจะเสียใจในขันธ์ห้านี่แหละ มันจะเกิดอยู่ตรงนี้แหละอืมมันจะชาติทุกข์อยู่ตรงชราที่ทุกข์พยาธิทุกข์อยู่เดี๋ยวนี้ มันจะเกิดชาติเดี๋ยวนี้ อืมเกิดชาติเดี๋ยวนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ว่ามันมีมาก่อน แก้วได้แตกใบนี้เสียดายเดี๋ยวนี้ แก้วได้เหลืออยู่ในดีใจเดี๋ยวนี้ อืมอย่างนี้ ดีใจโดยทางที่ว่าไม่มีปัญญาควบคุม เสียใจโดยที่ว่าไม่มีปัญญาควบคุมมัน เนี่ย มันเสียหายทั้งนั้นแหละไม่ต้องดูอื่นไกล เมื่อเรารวมรวมเข้ามาในทั้งหลายเหล่านี้เราจะเห็นว่าภพ เรามีอยู่หรือเปล่า ถ้ามีอยู่เรารู้จักภพไหม เรารู้จักสมมติไหม รู้จักบัญญัติไหม นี่ คือตัวอุปทานที่เราเรียกว่าอันนี้เราหรืออันนี้ของเรานั่นแหละอุปทานมันไหมมีอยู่ ตัวอุปทานนั่นแหละเป็นตัวหนอนเนี่ย เป็นตัวหนอนแท้ๆทำชาติให้เกิดขึ้นมาตรงนั้นเนี่ย ตรงที่เราไปยึดอะไรเนี่ย ยึดอะไรไหมยึดรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณยึดขึ้นเดี๋ยวนั้นประสุขเดี๋ยวนั้นทุกข์เดี๋ยวนั้น ขุ่นเดี๋ยวนั้น เป็นเดี๋ยวนั้น มันเกิดขึ้นเมื่อเรากระทบกันเดี๋ยวนี้ เมื่อตากระทบกับรูปเดี๋ยวนี้เกิดเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เกิดเมื่อวานนี้หรือเกิดก่อนนี้ ไม่ใช่ว่ามันนอนเนื่องอยู่ตรงไหนแต่มันกระทบเดี๋ยวนี้มันเกิดเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ อันนี้พระพุทธองค์ท่านเห็นมาอย่างนี้ รู้จักภพชาติ ในอายตนะที่เราอาศัยอยู่นี้ ให้ใกล้เข้ามาเดี๋ยวนี้ ถ้าเรารู้อย่างนี้เราจะได้ปล่อยได้ ภายนอกภายในอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจภายในภายนอก เราจะเห็นอยู่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อื่นไม่ใช่ตายจากนี่ไปแล้ว ไม่ใช่รู้จักที่นี่ไปแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าเห็นรูปเดี๋ยวนี้ หูฟังเสียงเดี๋ยวนี้จมูกดมกลิ่นเดี๋ยวนี้ลิ้นลิ้มรสเดี๋ยวนี้ เกิดหรือเปล่ารู้ทันมันนี่ความเกิดอันนี้ อันนี้ดีกว่า อันนี้จะต้องมีนิสัยเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ผู้เห็นภพชาติของเราอย่างนี้ จะได้เห็นว่าเราเกิดอะไรบ้าง เรามีภพอยู่ไหม เรามีชาติเกิดไหม เนี่ย ไม่ต้องไปดูหมอหรอก แต่มามีเพื่อนคนหนึ่ง อยู่ภาคกลาง สมัยก่อนเคยปฏิบัติด้วยกันมา หนีจากกันไปหลายปีแล้ว ก็เลยไปพบเมื่อสองสามปีมานี่หลวงตาเนี่ย ที่ท่านปฏิบัติสติปัฏฐานเนี่ยท่านมาท่องท่านเทศเรื่อย นะเทศสติปัฏฐานท่องเอาเทศอ่ะ อืมก็ยังไม่หายสงสัย พอปีนั้นลงไปเลยมากราบเลยโอ้ยท่านอาจารย์แม่ผมดีใจเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวนี้ ทำไม เขาไปพระบาทหรือเขาไปที่ไหนก็ไม่รู้ อืมเขาว่าไปทายพระไปเสี่ยงทายพระ พระเสี่ยงทายเขาเนี่ย ยกขึ้นว่าถ้าหากว่าข้าพเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ขอยกพระนี่ขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าหากว่าไม่บริสุทธิ์แล้วยกพระนี่ใหญ่มันขึ้นเลย พอดีท่านไปยกพระนี่ขึ้นด้วยดีใจเลยนะ เนี่ย ไม่มีรากฐานอะไรเลยนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยเห็นว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ เอาไปฝากไอ้ก้อนหินนั่น ว่าเรายกพระขึ้นเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ผู้ปฏิบัติมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเลย มันไม่เห็นตัวมันเห็นข้างนอกเห็นก้อนหินก้อนปูน ไม่ต้องเห็นเจตนาในจิตของเจ้าของในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ เรื่องภาวนาของเรามันเป็นกันเงินจะไม่สงสัยอะไรเลย ฉะนั้นอาตมาจะเห็นว่าการภาวนานี่น่ะ ดีแล้ว แต่ว่า มันไม่มีใครรับรอง เช่นโบสถ์ดังเนี้ย นะ โบสถ์ดังนี้เขาทำ เขา คนทำเนี่ย นักเรียนป สี่ เขาทำโบสถ์หลังนี้ไม่ใช่เขาออกแบบเขาทำเนี่ย แต่เขาทำได้ดีที่สุดแต่ว่าเขาไม่มียี่ห้อ อืมเขาไม่รับรองเหมือนสถาปนิก ที่มีหลักการวิชาการแต่เขาทำได้ดี อืม อันนี้มันเป็นอย่างนั้น สัจธรรมก็เป็นอย่างนั้น ที่เราไม่ได้รู้ไม่ได้เรียนไม่ได้มากมาย นอกแต่เรารู้ว่าเห็นว่าอันนี้มันประกอบด้วยทุกข์ มันพาเราเป็นทุกข์มันวางสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้ ไม่ต้องไปสืบสวนตรงไหนหรอกให้รู้จิตของเจ้าของเท่านั้นดูเรื่องอันนี้ก็พอ